นี้บอกจากหัวใจสองคนนี้เป็นแรงบันดาลใจทำให้พี่ตุ๊กกี้นอนไม่หลับ เอ้ยไปคืนโอ้ กูก็เป็นเอื่อยก็อยู่กลางมันสิเป็นหยังสูก็สิแหย่กันให้หยัง เวทีแบบ
ครับเอ้ย อันนี้ยังครับเอ้ย
มีคนฝากมาบอกว่า ให้เล่นเกมนี้
โอ้
วัดใจว่าสองคนนี้ รู้ใจกันจริงๆหรือเปล่า
ยังสี่บ่ยังสี่บ่
โอน้อยออกถ้าเหมือนกัน
ออกโอ้นะออก
ถ้าเหมือนกัน กอดกัน
อ๋อ
ถ้าไม่เหมือนกันพวกนั้นก็คือบริกอดเลย
ครับ
พร้อม ถ้าเหมือนกันกอดกัน
ครับเอ้ย
โอ้
เป็นเลยเหรอ
ขอให้ได้
เล่นคุณใช้เหรอเล่นคุณใช้เหรอ
ถาข้าวหนึ่งถาข้าวหนึ่งถาข้าวหนึ่ง
ขอให้ได้กอดขอให้ได้กอดบักนกด้วยนะ
มานั่งบอกกันซะเลย
ขอเดี๋ยวฟังมันหลายบทขอให้หนูได้กอดบักนกสาธุ
อ๋อ
โอ้น้อยออก เดี๋ยวแป๊บนึง มึงไปนัดกันก่อนแปะ เอ่ยว่ามันเอ่ยสิลืมบักฮานี่ลืม หมดเวลาค่ะพร้อม
ช่างมึงยังฉีดอ่ะ
<laughs> คุณอย่ามาเรียกกันว่ามึงนะคะ
เอ้ย เขาช่างตัวอย่างนี้เลย
เออตัวเองเขานะอย่ามามึง โอ้น้อยบือนะเมื่อกี้บือ เมื่อกี้บือเหมือนเรายังไม่ได้ทำอะไรกันนะคะ โอ้น้อยออกโอ้น้อยออกโอ้น้อยออก สู้กอดกัน
เอ้าเหมือนกันเลยพี่
กอ ดเหมือนกัน
โอ้ย
ตาเอื้อย เทื่อนี้มันต้องเป็นของเอื้อย เทื่อนี้ต้องเป็นของเอื้อยเอ้ยจอมไม่ดีแห้งเบิดมือมือบ้านนี่
อยากรู้กันเหรอเที่ยวนี้เพิ่นนัดกันมันจะคือบ่
โอ้น้อย โอ้น้อยออก โอ้น้อยออก อหย่างวะ กอดกัน
โอ้ยเกมเอียงวะ
อหย่างวะ
มาเอาอีกเลย
เปลี่ยนหม่อง
เป็นหมองโอเค
นั่งหางพญานาคนั่งทับหางพญานาค โอ้น้อยออก <laughs> ไปยืนอยู่พุ่นไป อยู่เด้อ คนเฮามันเป็นครูกัน จังได้มันเป็นครูกันเอ้ยแห่นัดมึงยังผิดนัด เอ้ยอาจจะมีปัญหาในแนวตั้งเวลากอดในสิเตียแต่ว่าเวลานอนซ้ำกันเบิด
ครับ
ลองนอนเบิงลองนอน
นอนได้นอนได้บ่เอ้ย
เนาะอ่ะนอนมาเลย อีหลีคนบ่เสือเอื่อยคนมักถามว่าทำไมเตี้ยจังเลยเออเราว่าสูง
ครับเอ้ย
เวลาแบบยืนอ่ะมันจะมีปัญหาแต่เวลานอนมันจะไม่มีปัญหา
อ๋อ ครับครับ เอ้ยเอ้ย
เมียมดูเมียมดู
โอ้โอ้
เนี่ย ซ้ำกันหมดนี่
เอ้ย
อีหยัง
ว่าท่านจำเลย
มันข้ามมองไหน
เอ้ยต้องตูดขึ้นไปอีกครับเอ้ย
เออตรงไม่อีก
ไปไหน
ต้องตูดขึ้นไปอีก
ไอ้
เอ้ยตัวอีก
ทั้งๆครับเออ
ตูดเอาตูดอ่ะ
แมนแมน
ซ้ำไปนี่ ซ้ำไปเบิ่งดูปลายเบิ่งดูล่ะซ้ำไป
เอา
ซ้ำไป
ขาก็ว่าท่านสำคัญครับอะ
ดึงขาแล้วลงดู
ดึงขาเอาลงลงเอาลง
ลงทางล่างอีกครับลงทางล่างอีก
เอ้ย
เอา
บ่แมนมองอื่นบ่ซ้ำยามันมองนั่นซ้ำบ่
เอ้ย ซ้ำเลยเอ้ย
ซ้ำไป
ซ้ำแล้ว
ซ้ำไป
ซ้ำแล้วครับ
ซ้ำ โอเคบ่มันมีปัญหา
โอ้
โอ้
เอาไม่มีน้ำใจเลย เอาเพื่อ
ไปเดี๋ยวนะไปมานอนดูที่มันเท่ากันไหมลองนอนดูลองนอนดูลองนอนลองนอนเหมือนพี่ตุ๊กกี้ดิ
นขึ้นมา นอนดูสิ
นอนลงขยับมาใกล้ๆขยับมาติดๆเลย
ขยับมาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆกันขาต้องตั้งขึ้นเลย
เออครับ
เดี๋ยวพี่ดูให้แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูให้
โอ้
เอ้า ก็พี่ดูให้มันจะไปยืนอ้าวอย่างเงี้ยมันก็ไม่เท่าแล้วเนี่ย
ไป
เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่เท่าแล้วเนี่ยก็พี่บอกพี่จะดูให้นี่พี่ดูให้ อย่างเงยหน้าเดี๋ยวมันมองหน้ากันไม่ติด
เดี๋ยว
เงยหน้าไปทั้งปุ่นยังเงยหน้ามา นี่พอดีนี่อันนี้ทำไมพอดี
ไป
เป็นยังไงเป็นยังไง
อ่ะ
คุณตดอีกแล้ว
ผมก็ได้กลิ่นอะไร
คุณก็ไม่ได้ตดหรอก ฉันตด ปรบมือค่ะ ให้ยืนข้างกันได้ไหม